มีใครกำลังพบปัญหาสัตว์เลี้ยงอึมีกลิ่นเหม็นมากกว่าปกติ อึไม่เป็นก้อน และจากที่ไม่เคยตดก็ตดบ่อยขึ้น หากเป็นเช่นนี้นี่เป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าสัตว์เลี้ยงของเรา ระบบการย่อยอาหารเริ่มไม่ปกติ มาค่ะ หมอการจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะแก้ไขยังไงได้บ้าง หนึ่งในสิ่งที่เราจะใช้ดูว่าระบบการย่อยอาหารเป็นปกติหรือไม่ เราดูได้จากการทำงานของโปรไบโอติก เจ้าโปรไบโอติกเนี่ยนะคะ คือจุลินทรีย์ประจำถิ่นที่อยู่ในระบบทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กคอยย่อยอาหารที่สัตว์กินเข้าไป โดยโปรไบโอติกจะทำหน้าที่ได้เป็นปกติก็ต่อเมื่อ 1. มีจำนวนที่เพียงพอ และ 2. มีกำลังในการทำงานที่เพียงพอ เรามาดูกันที่ส่วนที่ 1 คือจำนวนที่เพียงพอในการทำงานของโปรไบโอติก เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าโปรไบโอติกมีอยู่มากมายหลายชนิด และแต่ละชนิดก็ทำหน้าที่และมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไป จากที่หมอได้พูดไปตั้งแต่ต้นว่า บ้านไหนสัตว์เลี้ยงมีปัญหาอึมีกลิ่นเหม็นมากกว่าปกติ อึไม่เป็นก้อน และจากที่ไม่เคยตดก็ตดบ่อยขึ้น หมอการจะชวนมาทำความรู้จักกับโปรไบโอติกทั้ง 3 ตัวที่จะช่วยลดปัญหาเหล่านี้ 1. Saccharomyces cerevisiae ช่วยลดปัญหาในการเกิดแก๊สในทางเดินอาหาร ซึ่งเป็นสาเหตุของการทำให้สัตว์เลี้ยงตด 2. Bacillus subtilis และ 3. Bacillus licheniformis ช่วยลดกลิ่นอึได้เป็นอย่างดี และโปรไบโอติกทั้ง 3 ตัวนี้ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าไม่มียีนดื้อยาปฏิชีวนะ และได้รับการคัดเลือกแล้วว่าเป็นโปรไบโอติกที่ช่วยเพิ่มเชื้อที่มีประโยชน์และลดเชื้อก่อโรคในทางเดินอาหาร ดังนั้นโปรไบโอติกทั้ง 3 นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาได้ตรงจุดแล้ว ยังช่วยให้สัตว์เลี้ยงมีสุขภาพลำไส้ที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น เรามาดูกันต่อที่ส่วนที่ 2 คือกำลังที่เพียงพอในการทำงานของโปรไบโอติก เนื่องจากโปรไบโอติกคือสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตมีกำลังในการทำงาน นั่นก็คือการได้รับอาหาร และอาหารของโปรไบโอติกเราเรียกว่าพรีไบโอติก สำหรับพรีไบโอติกก็มีอยู่มากมายหลายชนิดเช่นกัน หนึ่งในนั้นคือเบต้ากลูแคน ซึ่งนอกจากจะทำหน้าที่เป็นพรีไบโอติกให้กับโปรไบโอติกในลำไส้แล้ว ยังช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสัตว์เลี้ยงได้ด้วย ดังนั้นถ้าผลิตภัณฑ์ใดมีทั้งโปรไบโอติกและพรีไบโอติกอยู่ด้วยกันเรียบร้อยแล้ว จะยิ่งช่วยเพิ่มความสะดวกในการบำรุงให้สัตว์เลี้ยงมากยิ่งขึ้น อาจจะมีคนสงสัยว่ากินโปรไบโอติกได้ทุกวันหรือไม่ คำตอบคือ กินได้ค่ะ เพราะโปรไบโอติกมีความสามารถในการเกาะผนังลำไส้ได้เต็มที่ 24 ชั่วโมงก็จะถูกขับออก รวมทั้งอาจจะมีปัจจัยที่ทำให้จำนวนโปรไบโอติกลดลง นั่นก็คือการได้รับเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย หรือการกินยาปฏิชีวนะ ดังนั้นจึงควรกินโปรไบโอติกเสริมเข้าไปในทางเดินอาหารทุกวัน เพื่อให้ระบบการย่อยอาหารทำงานได้เป็นปกติ และสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่เราต้องการจะเสริมให้สัตว์เลี้ยงในทุกๆวัน ถ้ากินยากก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าผลิตภัณฑ์มีรสคล้ายอาหารที่สัตว์เลี้ยงกินเป็นประจำอยู่แล้ว เช่น รสไก่และตับ และยิ่งอยู่ในรูปแบบผงที่สามารถนำไปผสมอาหารเปียกหรืออาหารเม็ดได้เลย ก็จะทำให้สัตว์เลี้ยงสามารถกินได้อย่างเอร็ดอร่อย เหมือนกินอาหารจานโปรดจานเดิม เพิ่มเติมคือประโยชน์ต่อร่างกายในทุกๆวัน